สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ก๊อกนิวอยู่ที่บ้านนะครับพอดีว่าวันนี้มีแขกคนสำคัญมาเยี่ยมนะครับเป็นใครเดี๋ยวเราไปคุยกับแขกคนสำคัญที่มาเยี่ยมก๊อกก๊อกนิววันนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูหลอดเสียงคำนะครับขยำข่าว
ครับครูหลอด ครับครูหลอดเสียงคำขย้ำข่าวนะครับ
ครับ
ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ สายลุงพลเหมือนกันกับก๊อกก๊อกนิวนั่นแหละครับ
ครับ คู่หูก๊อกก๊อกนิวสมัยแต่ก่อนนะครับที่เราไปอยู่บ้านลุงพลด้วยกันนะครับก็คือครูหลอดเสียงคำนี่แหละครับ
<laughs> สายเดียวกัน ครับสายเดียวกัน
วันนี้ครูหลอดเสียงคำนะครับ มาเยี่ยมก๊อกก๊อกนิวก๊อกก๊อกนิวก็เลยอยากจะคุยกับครูหลอดเสียงคำนะครับเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับ
อ๋อ
เราทั้งสองคนได้ไปให้กำลังใจลุงพลที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับก็เลยอยากจะถามครูหลอดเสียงคำว่า ตั้งแต่ที่หายหน้าไปจากบ้านกกอกหลายเดือนเนาะ ได้ไปเห็นยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกที่ ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับที่ไปให้กำลังใจลุงพลแล้วครูหลอดเสียงคำมีความรู้สึกอย่างไรครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับก๊อกก๊อกนิวนะครับที่มาถามความรู้สึกนะครับ ก่อนอื่นก็นำเรียนนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับให้รับทราบเลยว่าครูหลอดเสียงคำ นะครับช่วงหลังๆมาในช่วงที่มีคดีลุงพลหลายๆคดีสูงเข้ามา ก็ยอมรับว่า ภารกิจ หนาแน่นนะครับและก็ยังไม่เรียบร้อยมีภารกิจทางด้าน อาชีพตัวเองด้วยก็เลยหายไปพักหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกไม่ยังอยู่นะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้ไปไหนยังอยู่เหมือนเดิม ยังคิดถึงลุงพลนะครับ จนกว่าทราบวันนั้นว่าวันที่23นะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็เลย ก็มีความคิดเหมือนกันนะครับ คิดถึงลุงพลเหมือนกันก๊อกก๊อกนิวก็ยังทำข่าวมาเรื่อยแต่ว่าครูหลอดแต่ดูเฉยๆไม่ได้ทำเนาะ <laughs> ช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ทำ
ครับ
ก็เลยดีใจอย่างยิ่งนะครับวันนั้นได้มีโอกาสได้ไปร่วมกันกับก๊อกก๊อกนิวครับเดินทางแต่เช้า ทีนี้ประทับใจ พอไปเจอไปที่หน้าศาลนะครับหน้าศาล เห็น ยูทูบเบอร์นะครับสายลุงพลจำนวนมากนะครับยังเหนียวแน่นยังเกาะกลุ่มกันดี
ไม่ได้น้อยไปเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่
ไม่ได้เหมือนที่ข่าวเขาบอกว่ายูทูบเบอร์หายไปทีละคนสอ้งคน
ครับ โอ ยไม่หายครับกองทัพนะครับกองทัพยูทูบเบอร์ของมีแต่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ผมคิดว่า
ส่วนที่หายไปก็หายส่วนที่มาเพิ่มใหม่ก็มีใช่ไหมครับพี่
ใช่ ก็หายไปก็อาจจะมีภารกิจบ้างนะครับเขาหรือไปทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ว่าถามว่าเกิดขึ้นใหม่นี่ก็ยิ่งเยอะนะครับยิ่งเยอะพี่น้องชาวกกอกมั่งทางโซนอะไรอุบล
ครับ ครับ ครับ
โอ้ยหลายที่หลายทาง
แต่ก่อนตอนที่ครูหลอดเสียงคำอยู่นะพี่น้องชาวบ้านกกอกยังมาเป็นยูทูบเบอร์ยังไม่มีเลยเนาะน้อยมากครับ
ครับ ยังครับ มีน้อย เห็นประมาณคนสองคน
ครับตอนนี้
<laughs>
เปลี่ยนจากแม่ค้ากลายมาเป็นยูทูบเบอร์หมดแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่แต่ก่อนไปรีวิว ยูทูบเบอร์ที่ยังไม่มาเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นแม่ค้านะครับแถวตลาดน้อยบ้านลุงพลแต่ไปตอนนี้ครับกลายเป็นยูทูบเบอร์หมดแล้ว
ครับ
<laughs> ก็ดีใจครับดีใจกับลุงพล
ครับ
ในส่วนตัวของคนหล่อเสียงคำก็ ยังเป็น FC นะครับยังอยู่ข้างลุงพล นะครับยังให้กำลังใจลุงพลเหมือนเดิมนะ ก็ยัง
ครับ
ต่อไปนี้ก็คงจะมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะไปเมื่อนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เกษียณแล้ว
ครับพร้อมที่จะลุยแล้วนะครับ
<laughs> เป็นสว
ครับพร้อมที่จะลุย
แต่ส วเฉยๆนะแต่ว่าใจยังหนุ่มอยู่
ใจยังไม่สวเลย <laughs> ครับ
<laughs> ไม่สวยังหนุ่มเหมือนเดิม นะครับยังคิดถึงแล้วก็จะ นำสิ่งดีๆมานำเสนอเรื่อยๆต่อไปนะครับก็ร่วมกับก๊อกก๊อกนิวนี่แหละครับ
ครับ
ไปไหนไปไหนก็คงจะไปด้วยกัน
ครับ
นะครับ
ผมเองมีข่าวสารอะไรผมเองก็แจ้งไปทางครูหลอดตลอดเพราะว่าครูหลอดเองบางทีการติดต่อในระหว่างกลุ่ม
เพราะว่า ครับครับครับ
YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ยังขาดหายไปอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ใช่ใช่ ครับครับ
ครับ
ก็เห็นก๊อกก๊อกนิวทำห้องนะครับทำห้องแฟนคลับของก๊อกก๊อกนิวขึ้นมาโอ้ดีใจมากนะครับครูหลอดเสียงคำก็เข้าไปอยู่ด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็มีอะไรมีคลิปมีอะไรก็จะส่งให้
ครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับยูทูบเบอร์ของเราได้ดูได้ชมนะ
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองนี่เราเองก็ทำคอนเทนต์ข้างนอกด้วยนะครับเพราะว่าเฉพาะที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลมันก็ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ ก็มาทำคอนเทนต์
ครับ ที่บ้านเรา
นี่แหละ <laughs> อย่างนี้
ครับ
วันนี้อย่างมาดูฮกหลงนี่ก็ชอบฮกหลงก็ทำฮกหลงเพราะว่าเป็นกระแส
นะครับ ครับ เพื่อว่า ครับเพื่อว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นมุมอื่นบ้างนะครับนอกจากที่บ้านลุงพลแต่ว่าที่บ้านลุงพลนี่ก็เป็น
ครับ
สิ่งที่หลักๆที่พวกเรา
ใช่ใช่ใช่
จะไปทำกิจกรรมอยู่แล้ว
ม
นะครับ
ันเป็น พวกเราเริ่มต้นตรงนั้นนะครับเริ่มต้นจากที่กกอก
ใช่ครับ ครับ
ที่บ้านลุงพล ก็คล้ายๆกับลุงพลก็เริ่มต้น ใหม่ๆพวกเราก็ลุงพลก็ยัง แฟนคลับไม่เยอะใหม่ๆนะครับแต่ตอนนี้นี่โอ้สุดยอดแล้วนะครับก็แฟนคลับเยอะ
ครับ แฟนคลับเยอะแล้วก็คนที่อยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยคือคนที่จริงใจต่อกันทั้งนั้น
จริงใจครับจริงใจก็ยังอยู่ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับยังอยู่ครบ
ครับ
ก็
แล้วถึง วันนั้นนะครับวันที่เราไปนะครับ
ครับครับ
คือจากที่เราได้ไปให้กำลังใจลุงพลนะครับวันนั้น เห็นว่าทางคดีนะครับ มีการสรุปว่าอย่างไรนะครับครูหลอดเสียงคำวันนั้นครับ
อ๋อ ในส่วนตัวนะครับ
ครับในส่วนตัวครับ
ตัวครูหลอดเสียงคำเองที่
มีความเห็นว่าอย่างไร
ได้ ไปรับฟังนะครับจากข้อมูลยูทูบเบอร์มั่งจาก
ครับ
ทนายนะครับจากทนายหลายๆท่านนะครับให้ข้อมูลมาซึ่งวันนั้นเราไปติดตามข่าว
ครับ ทนายรัชพลนะครับ
ก็ ทนายรัชพล ทนายตั้มทนาย
ครับ
อีกหลายๆท่านอาคมใช่
อาคม ครับ
นะครับแล้วก็ ทีมงานยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
ครับ
สรุปแล้ววันนั้นนะครับทางศาลนะครับก็ให้ ทนายแต่ละฝั่งนะครับ ทั้งโจทก์และจำเลยนั้น
ครับ
ไปสรุปมาก่อนว่าจะเอาใครเป็นพยานตัวเอกแท้ๆ
อืม อืม ครับ
ไม่ใช่ขนกันมาเป็นแบบ <laughs> 60 70ฝั่งละท่าน <laughs> ศาลเขาก็สอบไม่มีเวลาที่จะสอบถึงขนาดนั้นเขาบอกว่าให้ไป
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าไป
ไปเรียบเรียงมาใหม่
เรียบเรียงมาใหม่
พยานมาใหม่
ไปคัดเลือกมาใหม่จะเอาใครแท้ๆนะเอาข้อมูลตัวจริงๆมา
<laughs> ไปคัดเลือกมาใหม่ครับ ครับ
มันถึงจะได้
ครับ
พูดง่ายๆว่าจะเป็นประโยชน์ต่อศาลศาลจะได้ดำเนินการตัดสินก็
ครับ
นู่นเลยครับ ก็เลื่อนไปนู่นวันที่8 มีนาคม665นะครับ
เลื่อนไปเป็นวันไหนครับ มีนาคม 2565ครับ
2565 ปีหน้านั่นแหละครับปีหน้า
ครับ ครับคราวนี้ต่อไปนี้เราก็จะพยายามตามข่าวเรื่อยๆนะครับเพื่อจะให้
<laughs> ก็ตามเรื่อยๆ
FC เราได้รับข่าวสาร
ก็ตามข่าวทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยเขาหักล้างกันยังไงนะครับ
ครับ ครับ
เขาเอาอะไรมาต่อสู้กัน
ครับ
แต่ในใจนะครับส่วนตัวก็
ยังเชื่อมั่น
ยังเชื่อมั่นอยู่ยังไม่หนักใจ
ในตัวลุงพล
นะครับ
ครับ
ในเชื่อมั่นในตัวลุงพลไม่หนักใจด้วย
ครับ
แล้วก็วันนั้นอย่างคดี ที่บอกว่าพรากผู้เยาว์นะครับ ก็วันนั้นก็บอกแล้วว่า
ไม่มีประหยัดพยาน
ไม่มีพยานไม่มีประจักษ์พยานไม่มีบุคคลเห็นว่าลุงพลเนี่ยอุ้ม
ครับบุคคล ครับ ครับ
<laughs> น้องชมพู่ไปนี่ไม่มีเลย
ครับ ครับ
ไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นพยานเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ฟังไม่ขึ้น
ครับ
ศาลก็เลยยกไปครับตัวนี้ก็เลยตัดปัญหาไปแล้วเปาะหนึ่งนะครับ ก็คงจะได้
คือยังไม่ได้ยกนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือทางทนายเองก็คือสบายใจครับโล่งอก
สบายใจขึ้นว่าคงไม่มีปัญหา
ครับคงไม่มีจะปัญหาอะไร
ใช่ใช่ใช่
มากเพราะว่าพยานบุคคลน่ะไม่มีครับ
ไม่มี ครับใช่แล้วครับ
เราก็ต้องไปนำ ความเชื่อมั่นเนี่ยจากพยานที่แวดล้อมต่างๆมาประกอบอีกทีหนึ่ง
คือ ข้อนี้เลยไม่หนักใจ
ครับผม
ครับไม่หนักใจ
ครับ
เราก็ต้องติดตามต่อแล้วครับ
ติดตามต่อไปนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ครับติดตามต่อไปยังยาว ครับยังยาว
ครับ ยังไงก็
<laughs> ฝาก
ก๊อกนิวเองนะครับก็อยากจะฝากนะครับให้ FC ทุกท่านเชื่อมั่นในตัวครูหลอดเสียงคำนะครับว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่สายลุงพลจริงๆมาตั้งแต่แรกนะครับก็ให้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจครูหลอดเสียงคำด้วยนะครับเพราะว่าก๊อกนิวเองนะก็เคารพและก็นับถือนะครับครูหลอดเสียงคำเนี่ยเหมือนพี่ชายนะครับเพราะว่าเราไปด้วยกันนะครับ
ครับ
ไปด้วยกันตลอดตั้งแต่วันแรกนะครับที่ไปทำคลิปที่บ้านลุงพลนะครับก็ไปด้วยกันนะครับจนแม่ค้าแถวนั้นเรียกผิด
ครับ
<laughs>
<laughs>
จะเรียกครูหลอดเสียงคำเป็นก๊อกก๊อกครับเพราะว่าก๊อกก๊อกนิวไม่ออกหน้า
เป็น ผู้หลอดออกสื่อ
<laughs> ครับไม่ออกสื่อครับตอนนั้นก๊อกก๊อกนิวเนี่ยก็คือ ไม่ได้ออกทางหน้ากล้องนะครับก็ใช้แต่เสียงสื่อไปให้กับ
ครับ
FC ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันแล้วก็ครูหลอดเสียงคำก็จะอยู่หน้ากล้องของก๊อกก๊อกนิวตลอด
ครับ
ครับ
ตอนนี้
คราวนี้ ก็เลยเรียกผิด
ขอ ยังไงนะครับ อีกประมาณ200กว่าๆ
ครับ
จะถึงหมื่น
ครับ
ก็แสนแล้ว
ครับ
ก็หลอดจะถึงหมื่นนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ช่วยกรุณาเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ครับผม
ให้ครูหลอดเสียงคำ
ให้ครบหมื่น
ให้ครบหมื่นก่อน
ครับเอาให้
ถึงจะได้ไป
ไปลำเหรอ
ลำจะได้ไปลำ
<laughs> ครูหลอดเสียงคำถ้าครบหมื่นครูหลอดเสียงคำก็จะไปลำนะครับ
ครับ
ก๊อกก๊อกนิวเองครบแสนยังไม่ได้ไปลำที่บ้านกกอกนะครับ แต่ว่า
ไปที่
จะไปแน่นอน
ครับครับครับ
แต่ว่าเราไปลำที่วัดดานพระอินทร์ก่อน
รับนะนี่เดี๋ยว
นะครับ
ก็นิวไปลำกกอก แสนซับกุหลอดลำหมื่นก็ได้
จะหมื่น sub ครับ <laughs> ครับวันนี
ขอบคุณครับขอบคุณค้รับ
ลืมเอาโล่มาอวดนะครับ อยู่ในบ้านครับเดี๋ยวจะ
อ๋อครับครับดีใจด้วยเลย
ครับ <laughs> ได้รับโล่แล้วครับขอบคุณคุณ
ดีใจอย่างยิ่งที่ได้โล่ เขาเรียกโล่อะไรนะ
โล่เงินครับ
โล่เงินนะครับ
ครบ 100,000 sub
แสนซับได้โล่เงิน
ในช่อง YouTube นะครับ
โอ้
ก็ขอบคุณครูหลอดเสียงคำมากๆนะครับที่มาเยี่ยมก๊อกก๊อกนิวในวันนี้นะครับ
สุดยอดเลย ครับครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหลอดเสียงคำขยำข่าว แล้วก็ช่องก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ คู่หูที่บ้านกกอกนะครับเราจะเป็นัคู่หูกันต่อไป
คร บ
ที่จะไปทำ YouTube อยู่ที่กกอกต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ